สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะและในวันนี้เนี่ยผมกลับมาอยู่ใน map ที่เรานั้นจะต้องตกปลาท่านผู้ชมคือ map นี้เนี่ยคนเล่นเยอะมากนะคือแบบเกือบแสนคนแล้วแต่ว่าไม่ถึงสักทีนะฮะผมดูแบบว่าดูคนเล่นอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าในวันนี้เนี่ยผมจะมาตามหาปลาตัวหนึ่ง คือเป็นปลาที่ ผมตามหามาเนิ่นนานมาก <laughs> คือเป็นปลาที่ตกยากมากนั่นก็คือพวกแบบว่าพวกปลา secret อะท่านผู้ชมผมไม่แน่ใจว่า มันจะได้ยังไงอะเออพวกปลาพวกเนี้ยเพราะว่าผมน่าจะขาดปลา secret อยู่แค่ตัวเดียวเพื่อรับเบ็ดที่มันดีที่สุดในตอนนี้นั่นเองนะครับซึ่ง เอาเป็นว่าก่อนที่เราเนี่ยจะไปตกปลา secret กันผมอาจจะต้องทำอย่างหนึ่งก่อนนั่นก็คือ การบัฟโชคอะคือบัฟโชคนี่มันจะช่วยจริงไหมเนี่ยคือผมไม่แน่ใจว่าบัฟโชคมันจะช่วยจริงหรือเปล่าแต่ ก่อนอื่นเนี่ยผมขอดูใน shop ใน store เนี่ยเหมือนว่าผมจะซื้อแพ็ก Small Luck มาแล้วนะครับคิดว่ามันน่าจะช่วยแล้วก็อะ boost เซิร์ฟเวอร์ไป คือไม่รู้ว่า boost กี่นาทีนะแต่ว่า boost ไปก่อน boost ไปรอบแรกครับคูณ2ต่อไปคูณ4เป็นโอ้โฮ396 Robux เอา <laughs> แค่คูณ2มาก่อนแล้วก็ต่อมาครับเป็นPotion Potion นี่เอาเป็น tier 2มา เอามา2ขวดแล้วกันนะ สัก2ขวดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะใช้ได้แล้วคือถ้ามากกว่านี้เนี่ยมันน่าจะเยอะเกินไป สัก2ขวด มาอีกทีหนึ่ง โอเคตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าโชคของผมเนี่ยน่าจะพอประมาณแล้วนะเออน่าจะเยอะอยู่พอสมควรแล้วคือตอนนี้ผมมีแบบว่ามีทุ่นดีด้วยไงท่านผู้ชมมีทุ่นแบบว่าบวกโชคอีก240แล้วก็เบ็ดของผมเนี่ยบวกโชค400นะครับแล้วก็บวกอีก50%ด้วยโอเคเอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยผมว่าเราจะต้องไปถ้ำเพื่อไปตกหาตัว Secret แล้วครับซึ่งเดี๋ยวโชคคูณ2เนี่ยหมดอะนะ ไป เออเราไปลุยถ้ำกันเลยดีกว่าก่อนอื่นขึ้นเรือ คือถ้ำน่าจะอยู่ทางซ้ายนะถ้าผมจำไม่ผิด ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่านะแต่คือก็ต้องลุ้นอย่างเดียวเนี่ย New Secret Lost Island ท่านผู้ชมคือที่นี่เนี่ยเป็นที่ที่ต้องบอกเลยว่าปลาแบบว่าปลา Secret เนี่ยหาออกยากมากคือผม AFK ไว้นานมากเลยนะผมแบบทิ้งตัวไว้ AFK เอาไว้อะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ออกเลยแม้แต่ตัวเดียวท่านผู้ชม โคตรแบบ <laughs> โคตรออกยากอะเออเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปกันเลยดีกว่าก่อนจะไปนะต้องมีแบบ คือเป็นที่ดำน้ำด้วยนั่นเองท่านผู้ชมไหนมาลองดูซิว่าผมเนี่ยจะได้ปลาระดับ Secret หรือเปล่าคือมันมี2จุดนะคือมีข้างล่างด้วยแต่ว่าผมเนี่ยจะตกข้างบนนะครับ ซึ่งเสียงเกมดังมากเลยอะผมไปเพิ่มเสียงเกมเอาไว้หรือเปล่าเดี๋ยวขอลดอ้อ โอเคเดี๋ยวลดเสียงเกมสักทีโอ๊ยเดี๋ยวๆๆๆๆๆเดี๋ยวๆๆๆๆโอ้โฮโอ้โฮโอ้โอ้จะไม่รอดแล้วอีกนิดหนึ่งอืม <chuckles> ไปกดผิดไปกดคลิกทีหนึ่งเดียวผมเกือบไม่รอดนะครับเอาเป็นว่า คือในเอ๊ยก่อนที่เราจะตกเนี่ยเหมือนว่า ตอนนี้เห็นไหม ผมต้องการตก 1 ตัว Secret นะฮะ ซึ่งต้องตกให้ได้ แล้วก็ตกปลาระดับ Rare เนี่ยทั้งหมด 10 ตัว อีกประมาณไม่กี่ตัวแล้วนะฮะ เพราะว่า quest เนี่ย 90% แล้ว เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะได้คันเบ็ดคันนี้ที่โหดที่สุดนั่นเองท่านผู้ชม เอาเป็นว่าในตอนนี้ มันต้องออกมาสักตัวหนึ่งแหละ โชคคูณ 2 ตกเองน่าจะดีกว่า โชคคูณ 2 อุ๊ย ตอนนี้โชคน่าจะเยอะมากเลยนะ อื้อฮือ ตัวแรกออกมาเป็นสีเขียวอะดิ เอาไปอีก perfect ฮะ คูณ 2 โชค คือตอนนี้โชคผมน่าจะ 2,000 แล้วนะ เออ น่าจะตีประมาณ 2,000 อื้อฮือ คือแบบว่าไม่ได้เลย <chuckles> ไม่ได้เลยอะดิ เออ คือ อื้อฮือ คือพี่ไม่ได้จริงนะ อันนี้คือไม่ได้จริงๆนะเนี่ย โอเค ๆ มาๆๆๆๆ ขอสัก 1 ตัวได้ไหม ตัว Secret อะ เออ ตัว Secret ตัวสีม่วง ตัวอะไรก็ได้อะ แบบว่าที่มันเป็นตัวที่หายากๆ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยผมค่อนข้างได้ตัวที่มันไม่ค่อยดีอะท่านผู้ชม เอาแบบ <chuckles> เอาแบบว่าขอสักตัวได้ไหม ไม่เอาสิ อื้อฮือ คือตอนนี้ผมได้แต่แบบว่า Dark Elf อะ ได้แต่แบบ เดี๋ยวเปิด auto ไว้ เปิด auto คือน้องเนี่ยจะได้ตกแบบ auto automatic สีเขียวอีกแล้ว คือแบบว่าไม่มีสีอื่นเลยนะ เหมือนว่าในตอนนี้จะมีตัวอะไรมา คือเป็น Worm Fish นะฮะ ซึ่งผมตกตรงนี้ไปแล้วผมไม่ได้ตัวอะไรเลยท่านผู้ชม ผมไปดีกว่า <chuckles> คือแบบว่า เออ มันตกยากอะ ผมอาจจะต้องมา AFK ทิ้งไว้นะ เผื่อว่าจะได้มันในสักวันหนึ่งแหละ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้อะไรเลยนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยไป Worm Hunt ดีกว่า เผื่อว่าเราเนี่ยจะได้ตัวที่แบบว่า ตัวที่ไม่เคยได้มาก่อน เป็นตัวอะไรสักอย่างหนึ่ง The Bloop ไหม เออ เหมือนจะเป็น The Bloop นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองไปดูนะฮะว่าจะได้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน และในตอนนี้ผมมาถึงที่นี่แล้ว โอ้ มันเป็นแบบน้ำวนเหรอ เออ เป็นบ่อน้ำวนท่านผู้ชม ผมดำลงไปได้เปล่า ดำลงไปมีอะไรไหม เหมือน เหมือน <chuckles> เหมือนจะไม่มีอะไรเลยนะ เออ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตกข้างบนก็ได้ ตกข้างบน ลองดูว่าจะได้หรือเปล่า โอเค perfect ในรอบนี้ ตัวแรก อื้อฮือ เป็นตัวที่ตกง่ายมากเลยนะตัวเนี้ย อันนี้ตัวที่ 2 ตัวนี้เนี่ยหวังว่าจะได้ ได้เลยได้ไหม อื้อฮือ ไม่ได้ว่ะ คือแบบว่า น่าจะต้องรออีกสักพักหนึ่งเลยมั้งเนี่ย อะ เปิด auto เอาไว้ เผื่อว่าจะตกตัวแบบว่าหายากๆขึ้นมาท่านผู้ชม และเหมือนว่า สีม่วงตัวแรก เฮ้ย อะไรอะ เมื่อกี้มีออร่าอะไรด้วยนะ อ๋อ เป็นปลาที่ผมตกได้ครั้งแรกหรือเปล่า เหมือนว่าจะเป็นสีม่วงตัวแรกเลยนะ ตกมาตั้งนานแล้วเนี่ย เพิ่งจะได้สีม่วงเป็นตัวแรก Oh my god ดูดิเนี่ยตัวนี้ตัวแรกที่ผมตกมาได้ที่เหลือเนี่ยเป็นสีฟ้าสีเขียวหมดเลย อื้อฮือ คือแบบว่าเกลือมาก ไม่เคยเกลืออะไรขนาดนี้มาก่อน <chuckles> <chuckles> คือเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่แบบว่ามันเน้น AFK อะท่านผู้ชมให้เราเนี่ย AFK ตกปลาไปเรื่อยๆนะครับซึ่งโชคเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะยากมากๆกว่าจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นเองท่านผู้ชม มันว่าเฮ้ยสีฟ้ามา คือ The Bloop The Bloop เนี่ยมีโอกาสจะออกไหมผมอาจจะต้องดูในสมุดก่อนสมุดปลาThe Bloop The Bloop คือเป็นแบบว่ามันเป็นเหมือนปลาอิเวนต์ใช่เปล่าเป็นปลาสีแดงคิดว่า 100.12 กิโล112กิโลนะครับซึ่งน้ำหนักจะอยู่ประมาณนี้ คือไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสได้หรือเปล่าซึ่งเบ็ดของผมเนี่ยก็รับน้ำหนักได้สูงสุดเนี่ย350กิโลนะผมคิดว่าเบ็ดนี้เนี่ยมันค่อนข้างดีแล้วแต่ว่า คือโชคมันอาจจะยังไม่ดีพอท่านผู้ชมตอนนี้โชคของผมเนี่ยน่าจะประมาณเยอะอยู่นะคิดว่าน่าจะประมาณ2,000 กว่าๆอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมเออตอนนี้เนี่ยลุ้นอย่างเดียวว่า ให้ The Wolf เนี่ยมันติดขึ้นมานะครับซึ่งลุ้นลุ้นมากในตอนนี้ผมตกมาตั้งนาน ไม่ออกเลยแม้แต่ตัวเดียว ไม่มี <chuckles> ตอนนี้เนี่ยอิเวนต์คูณ2เนี่ยหมดแล้วด้วยคือไม่ได้เลย เจ้า The Wolf ทำไมมันออกยากออกเย็นขนาดนี้ผมไม่คิดว่ามันจะออกยากขนาดนี้นะแต่ว่า ผมไม่ได้เลยจริงๆอะไม่ได้สักตัวเลยครับเออ ไม่ได้เลย ทำไม คือผมคิดว่าโชคของผมเนี่ยมันก็ยังเยอะอยู่นะแต่ว่า มันอาจจะไม่มากพอท่านผู้ชม ผมนึกถึงแบบว่าร่อนทองขึ้นมา <chuckles> เออ map ร่อนทองอะโชคของเราต่อให้จะเยอะขนาดไหนแต่มันก็ยังไม่มากพออยู่ดีนะครับคือผมท้อแล้วผมใช้เวลาในการตกไอ้ตรงนี้เนี่ยมานานมากคือผมเนี่ยขอกลับไปดูที่ spawn หน่อยสิว่าที่ spawn เนี่ยมันมีอะไรใหม่ๆหรือเปล่าเออปกติแบบนี้เนี่ยเคยเล่นมานานมากแล้ว เดี๋ยวมาดูซิ ที่ spawn เนี่ยเหมือนว่าจะมี Spin อยู่นะ Spin ตรงนี้ขึ้นว่า New ด้วยผมไม่แน่ใจว่า skin เนี่ยมันช่วยอะไรเราหรือเปล่า อ้อโอ้มี Server Boost คูณ4ด้วยนะ เออ Spin อันนี้มี Enchant มีโอ้โฮแต่ถ้าเกิดผมหมุนเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะได้เงินนะ ดูจาก rate แล้วคิดว่า <chuckles> rate ของ map นี้เออน่าจะได้เงินนะครับโชคคูณ4เนี่ยผมไม่หวังเท่าไร แล้วก็ข้างบนนี้เหมือนว่าจะเป็นของที่จะอัปเดตมาในอนาคตนั่นเองท่านผู้ชมในตอนนี้เนี่ยยังไม่มีอะไรนะ คือเจ้า Worm Hunt นี่ก็ได้โคตรยากนะท่านผู้ชมได้ยากมากโอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีครับ